ครบทุกรส สดทุกเรื่องเกาะติดทุกสถานการณ์ เกาะกระแสข่าว สนับสนุนข่าวโดย เนื้อปูก้อนแม่กองบายน้องเนย เนื้อปูแกะสดใหม่สะอาดทำเมนูอะไรก็อร่อย โทร 0945369689
การตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน ด้านการปราบปรามการทุจริต โครงการปักหมุดพื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริต เป็นโครงการต่อเนื่อง ซึ่งเริ่มต้นดำเนินการตั้งแต่ปี 2563 จนถึงปัจจุบัน โดยเป็นโครงการลักษณะกลางน้ำที่เป็นโครงการในเชิงเก็บรวบรวมข้อมูลและแสวงหาแนวทาง การต่อต้านการทุจริตจากข้อมูลจริงในพื้นที่ ผ่านกระบวนการวิเคราะห์โดยใช้หลักการประเมินความเสี่ยง ผู้เข้าร่วมให้ข้อมูลคือ เครือข่ายชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตในทุกจังหวัด และร่วมติดตามผลความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาหมุดความเสี่ยงให้มีความเสี่ยงลดลง โครงการต่อเนื่องขยายผลกิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการปักหมุดพื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริตในพื้นที่จังหวัดครั้งที่ 2 มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดการวิเคราะห์ความเสี่ยงต่อการทุจริต มหาราช อำเภอบ้านแพรก อำเภออุทัย อำเภอวังน้อย อำเภอภาชี อำเภอบางปะอิน อำเภอลาดบัวหลวง อำเภอเสนา และอำเภอบางไทร เพื่อร่วมกันวิเคราะห์และปักหมุดพื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริตในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอเรียนเชิญ นายปริญญาวิกุลศิริรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยากล่าวเปิดโครงการปักหมุดพื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริตโครงการต่อเนื่องขยายผลกิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการปักหมุดแผนที่ พื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริตในพื้นที่จังหวัดครั้งที่ 2 และให้ข้อคิดอาจจะเป็นประโยชน์แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมขอเรียนเชิญค่ะ
ป้องนำปราบ คือการป้องกันการทุจริต ป้องกันความเสียหาย สร้างจิตสำนึกค่านิยมซื่อสัตย์สุจริต ไม่ทนต่อการทุจริต เพื่อลดเรื่องร้องเรียน ผู้กระทำความผิด และป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นจากการทุจริต จึงจำเป็นต้องจัดกิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการ ปักหมุดแผนที่พื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริตในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และลงพื้นที่ปักตามหมุดเพื่อลดความเสี่ยงต่อการทุจริต และรวบรวมเป็นฐานข้อมูลทั้ง 76 จังหวัด ที่มีการจัดเรียงและวิเคราะห์ข้อมูลอย่างเป็นระบบ วันที่ 30 มกราคม 2567 องค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติประกาศผลดัชนีการรับรู้การประเทศไทยได้ 35 คะแนนจาก 100 คะแนน จัดอยู่ในอันดับที่ 108 ของโลกจาก 180 ประเทศ แสดงให้เห็นถึงการทุจริตเป็นปัญหาที่สำคัญของประเทศ ที่ทุกคนต้องมีส่วนร่วมมือป้องกันการทุจริตไม่ทำไม่ทนไม่เฉย รวมไทยต้านโกง การจัดกิจกรรมแผนที่พื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริตในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครั้งที่ 2 ในหัวข้อแนวทางการจับตามองและแจ้งเบาะแส การป้องกันการรุกล้ำเขตทางหลวงในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และขอให้การดำเนินการในครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย บรรลุผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ทุกประการ ขอบคุณครับ นะครับ แต่ว่าในสำหรับโครงการสตรองเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าผมคิดว่าเราทำกันมานานแล้วนะครับ ก็คงจะมีการดำเนินการต่อไป แต่ว่าในรูปแบบวิธีการเนี่ยนะครับ ก็ อาจจะมีความเข้มข้นมากขึ้นเราเนี่ยนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยก็เข้าใจว่าเราจะมีภารกิจที่มากขึ้นนะครับ และอาจจะได้ร่วมกับสำนักงานปปช.นะครับ ก็เป็นบุคคลสำคัญนะครับ โดยเฉพาะอาจารย์นี่น่าจะหลายคณะนะครับ เพราะอาจารย์ท่านเนี่ยนะครับ วันนั้นไปเนี่ยท่านผู้ว่าท่านอะไรเนี่ยก็สนิทสนมกับอาจารย์ดีนะครับ มี ท่านอาจารย์เนี่ยเท่าที่รับทราบนี่ก็ได้รับการแต่งตั้งหลายคณะนะครับ ก็ถือว่าเป็นการช่วยกันทำงานนะครับ แล้วก็เป็นข้อดีด้วยผมมองว่าเป็นข้อดี เพราะว่าอย่างต่ำเนี่ยเราก็จะได้รู้เป็นการประสานทั้งปปช.ทั้งที่นะครับก็ทยอยกันมาแล้วเดี๋ยวก็น่าจะเต็มนะครับ
ร้อยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะเอาท่านี้ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ได้เลยค่ะได้เลยค่ะอีกหนึ่งท่าค่ะหนึ่งท่าค่ะ ขวาทับซ้ายนะคะแล้วก็
นี่ผมจะมานำเสนอในหัวข้อแนวทางการจับตามองและแจ้งเบาะแสการป้องกันการลุกล้ำเขตทางหลวงในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ผมชื่อสินชัยไกรเกตนะครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งหัวหน้าหมวดทางหลวงบางปะอินซึ่งสังกัดกับแขวงทางหลวงอยุธยานะครับ ก็การบรรยายในวันนี้ครับก็อย่ามองว่าผมเป็นวิทยากรแล้วกันก็ถือว่าเรามาแชร์ประสบการณ์กันก็คือผมก็จะเล่าประสบการณ์ในการทำงานเกี่ยวกับ ด้าน การทำงานเกี่ยวกับการลุกล้ำเขตทางหลวงในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ พืชพันธุ์ไม้ทุกชนิด สะพาน ท่อ หรือรางระบายน้ำ อุโมงค์ ร่องน้ำ กำแพงกันดิน เขื่อน รั้ว หลักสำรวจ หลักเขต หลักระยะ ป้ายจราจร เครื่องหมายจราจร ขึ้นหรือลงรถ และอาคารหรือสิ่งอำนวยอุปกรณ์ต่างๆ